วันนี้แม่เจจะมาแนะนำเมนูเนื้อที่รสชาติจัดจ้านที่นึกถึงทีไรเนี้ยก็เปรี้ยวปากทุกที เลยอยากจะมาชวนทุกคนเข้าครัว ก็คือเมนู แกงคั่วเนื้อหน่อไม้ส้มที่หอมเครื่องแกง ใส่หน่อไม้ดองแซ่บๆ ใครชอบความเผ็ดร้อนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะ จังหวะนี้ มาเตรียมวัตถุดิบแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่เจก็นำพริกชี้ฟ้าสีแดงสดมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วหั่นเฉียงๆ นำพริกไทยอ่อนมาหั่นให้เป็นส่วนๆ นำกระชายมาหั่นซอยให้เป็นเส้นๆ หั่นเสร็จก็เอาพักไว้ในถ้วย แล้วแม่เจ๊ก็นำใบกะเพราที่ปลูกเองในสวนหลังบ้าน เก็บมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วเด็ดเอาแต่ส่วนใบ นำหน่อไม้ดองที่แม่เจ๊ดองเองเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดไม่ต้องใหญ่มากจะได้กินง่ายๆ แล้วแม่เจก็นำเนื้อมาหั่น หั่นให้เป็นแนวขวางให้บางที่สุดเลยนะ ไม่ต้องทำชิ้นเล็กมาก เพราะเวลาแกงเนี่ยเนื้อจะหดเป็นชิ้นเล็กเกินไป มันจะไม่น่ากิน แล้วก็เลือกเนื้อส่วนที่มีมันเยอะๆ จะฟินมากเลยนะ ขอบอก แล้วเราก็มาเข้าขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ แม่เจเนี่ยก็ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอม จากนั้นก็ใส่เนื้อที่หั่นไว้ลงไป แล้วก็ผัดเนื้อให้พอสุก ผัดเนื้อและพริกแกงเข้าด้วยกัน แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ใช้ตะหลิวกดๆยีๆผัดๆ แล้วปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำปลา และเติมความหวานด้วยน้ำตาล แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้รสชาติเนี่ยกระจายไปทั่วกระทะ กลิ่นหอมน่าทานมาก เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองและกระชายที่หั่นไว้ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้พริกแกงเนี่ยเคลือบหน่อไม้ให้ทั่ว แค่เห็นเนี้ยก็เปรี้ยวปากแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าและพริกไทยอ่อนลงไป ผัดผัดคนๆเล็กน้อย ก็ใส่ใบกะเพราที่เด็ดไว้ตามลงไป สุดท้ายก็ผัดคลุกเคล้าอีกรอบให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดี กลิ่นของพริกแกงเนี่ยหอมมาก เจท้องร้องแล้วเนี่ย เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ปิดเตาตักใส่ถาด เตรียมเสิร์ฟกันเลยจ้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับเมนู แกงคั่วเนื้อหน่อไม้ส้ม แกงเผ็ดรสชาติจัดจ้าน หอมเครื่องแกงสุดๆ เนื้อเนี่ยก็นุ่มๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เจ๊บอกเลยว่าฟินมาก หรือใครจะเอาไปทำขายเจ๊ก็ว่าปังนะ ไปทำเมนูนี้ตามกันได้นะคะทุกคน ตอนนี้เจ๊ขอตัวไปตักข้าวก่อนค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ